สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube เช่นเคย วันนี้เราอยู่กับหนุ่มรถเร่นะคะ เสื้อเหลืองๆกำลังเชื่อม หนุ่มรถเร่ พบกับช่องสะใภ้อุดรชาแนลนะคะ วันนี้ก็อยู่ที่อำเภอกุมภวาปีนะคะ เป็นอู่ซ่อมรถ อู่ซ่อมรถนะคะ เป็นรถเกี่ยวอยู่ที่อู่ซ่อมรถนะคะ 70 ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ช่องสะใภ้อุดรชาแนลให้ด้วยนะคะ วันนี้มาดูช่างบอมนะคะ หรือที่รู้จักกันในนามหนุ่มรถเร่นะ แต่งรถเกี่ยว ทีมงานหนุ่มรถเร่ ก็คนเสื้อสีส้มนี้เป็นคุณพ่อของพี่บอม ของช่างบอม อันนี้คือช่างบอม อยู่ตรงนี้คือเสี่ยเอ็ม กำลังจะถอดเกลียวบ่ เสียขาดบ่ เกลียวอยู่ไหน จะสะดุดใส่หน้ากล้องพอดีพอดี ทำอะไรกัน
เอาใส่ที่
เฮ็ดหยังกัน
ใส่ไป
โอ้ คิวค่ะ
12 ละ มีตัวเดียว เอาเบิดแล้วไป สามตัว อีกสองตัว นี่เลย
<laughs> อยู่กุมภวาปีนี่วันที่เท่าไหร่แล้วนี่ คันนี้ใช้เวลานานเพราะว่าแก้งานนิดหน่อย แก้งานเดิมนิดหน่อย ก็เลยใช้เวลานาน นี่น่าจะเป็นวันที่ 5 หรือ 6 แล้วมั้ง คันนี้ยังไม่เสร็จ รอลงเกี่ยวปอเทือง หนุ่มรถเร่
เอาพระราชสำนัก
ร้อนร้อน เอาให้ถ่ายแน่ มันมีแนวเฮ็ดเนาะ แต่งรถแต่ละคันนี่คือใช้เวลานานนะคะ หนุ่มรถเร่ ถ้าไม่ได้แก้งานแบบว่ารถสดๆอยู่นี่ก็จะแต่งใช้เวลาไม่ต่ำกว่า 5 วันนะ 5-6 วัน แต่ถ้าไปแก้งานช่างอื่นก็จะใช้เวลา 10 วันขึ้นเลยนะคะ ถึงจะแต่งแพงก็คุ้มนะคะ เพราะว่ากว่าจะเสร็จนะ แต่ละคันนะก็ใช้เวลานานนะคะ แล้วก็ราคาแสนกว่าๆนี่คือจบ คุ้มกับเงินที่จ่ายไปนะ แสนกว่าๆนี่คือลูกค้าหาแป๊บเดียวก็ได้คืนละ แต่ใช้งานรถคือคล่องเร็วแล้วก็ประหยัดลง มันก็คุ้มใช่ไหมคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ